สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ดูเหมือนว่าจะไม่แผ่วลงเลยสำหรับการเปิดตัวรถยนต์ใหม่จาก BYD ในปี 2024 และเป็นปีที่คึกคัก เพราะทางแบรนด์ BYD ได้เปิดตัว Seal 07 ทั้งเวอร์ชันไฟฟ้า 100%และ DM-i ที่เป็น Plug-in Hybrid ออกมาพร้อมๆกัน เพื่อเข้ามาเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง และเสริมทางเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้นอีกด้วย ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ที่บ้านเรามีการเปิดตัว BYD Sealion 6 DM-i ขุมพลัง Plug-in Hybrid ไป แต่ล่าสุด BYD ได้ทำการเปิดตัว BYD Seal 07 DM-i อย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนอีกหนึ่งรุ่น โดยเน้นจุดขายด้วยเทคโนโลยี Plug-in Hybrid DM Generation ที่ 5 ที่สามารถขับขี่ต่อเนื่องได้ไกลเป็นระยะทางกว่า 2,000 กิโลเมตร ด้วยน้ำมันและแบตเตอรี่ ซึ่ง Seal 07 DM-i จะมีขุมพลังให้เลือก 2 แบบ คือเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด 74 กิโลวัตต์ จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 160 กิโลวัตต์ และเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ ขนาด 1.5 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด 115 กิโลวัตต์ แต่เสริมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 200 กิโลวัตต์ โดยจะสามารถขับขี่ในโหมดไฟฟ้าล้วนได้เป็นระยะทาง 70 กิโลเมตร และ 125 กิโลเมตร ภายใต้มาตรฐานการทดสอบ CLTC รวมถึง BYD ยังชูจุดขายของ Seal 07 DM-i ด้วยอัตราสิ้นเปลืองต่ำมาก เพียง 3.4 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือประมาณ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตร โดยจะส่งผลให้สามารถขับขี่ต่อเนื่องได้เป็นระยะทางมากถึง 2,000 กิโลเมตร เมื่อรวมระยะทางจากทั้งแบตเตอรี่และน้ำมันเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งรูปลักษณ์หน้าตาของ Seal 07 DM-i ด้านหน้าตัวรถมาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ ขนาบข้างชุดไฟหน้าด้วยดีไซน์ที่เฉียบคมเป็นรูปตัว C โดยมีช่องรับอากาศที่เป็นริ้วกับช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ เติมความหรูหราด้วยคิ้วสีเงินใต้ตัวกันชน ขณะที่ด้านข้างจะเน้นความเรียบง่าย โดยติดตรา BYD Design ไว้ที่บังโคลนหน้าทั้งสองฝั่ง มือเปิดประตูออกแบบให้ราบเรียบไปกับตัวรถ ส่วนด้านท้ายรถ ออกแบบให้ลาดเทตามสไตล์รถคูเป้ พร้อมชุดไฟท้าย LED ที่วางพาดยาวเต็มพื้นที่ด้านท้าย รวมถึงได้ความสะดุดตาด้วยการติดตั้งตราโลโก้ BYD มาเป็นตัวอักษรสีแดง รวมทั้งในส่วนของมิติตัวรถนั้น ก็ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ โดยจะมีความยาวอยู่ที่ 4,980 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,890 มิลลิเมตร ความสูง 1,495 มิลลิเมตร ความยาวระยะฐานล้อ 2,900 มิลลิเมตร ขณะที่ในส่วนของล้ออัลลอยจะปรับเปลี่ยนลวดลายใหม่ ให้ดูสปอร์ตขึ้น แต่ยังคงมาในขนาด 19 นิ้ว ส่วนในด้านภายในห้องโดยสารของ Seal 07 DM-i ได้ถูกติดตั้งหน้าจอกลางขนาด 12.8 นิ้ว หรือ 15.6 นิ้ว และหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด 8.8 นิ้ว หรือ 10.25 นิ้ว ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย มาพร้อมด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ4ก้าน และเส้นสายการตกแต่งที่ลื่นไหลและโค้งมน รวมถึงยังมาพร้อมฟีเจอร์มากมาย เช่นระบบชาร์จมือถือไร้สาย 50 วัตต์ หัวเกียร์ไฟฟ้าแบบคริสตัล หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาพร้อมม่านไฟฟ้า เบาะนั่งพร้อมระบบอุ่น พัดลมระบายอากาศ และระบบกระจายน้ำหอมภายในห้องโดยสารเป็นต้น นอกจากนี้ Seal 07 DM-i ยังถูกติดตั้งระบบช่วยการขับขี่ DI Pilot เป็นอุปกรณ์มาตรฐานทุกรุ่นย่อย เพื่อให้ประสิทธิภาพการทำงานเทียบเท่าระบบขับขี่อัตโนมัติเลเวล 2 พร้อมด้วยถุงลมนิรภัยถึง 13 ตำแหน่งรอบห้องโดยสาร ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนฉุกเฉินเป็นต้น ซึ่งทางค่าย BYD ได้เคาะราคาขายที่ประเทศจีนของ BYD Seal 07 DM-i ระหว่าง 139,800 ถึง 195,800 หยวน หรือประมาณ 690,000 ถึง 960,000 บาท ส่วนจะนำเข้ามาทำตลาดในบ้านเราด้วยหรือไม่นั้นต้องรอดูกันครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร ทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุด สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ